อีกแล้วพูดไม่ได้นะครับ
เป็นไงบ้างครับผู้จัดการทีมชนะสามนัดแล้วถือว่าเป็นการประเดิมชัยชนะสามนัดเป็นประวัติศาสตร์ของยะลา
ต้องยอมรับผู้เล่นนะฮะหัวจิตหัวใจนะครับเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผู้เล่นเราค่อนข้างที่จะถึงแม้วันนี้เราอาจจะมีข้อผิดพลาดในเรื่องของจัดตำแหน่งผู้เล่นในช่วงแรกก็ตามแต่เราก็แก้ปัญหาในครึ่งหลังได้แต่เที่ยวหน้าเนี่ยก็ต้องมีกฎเหล็กนะครับที่จะให้โค้ชเนี่ยดูแลในเรื่องของคนที่เจ็บเพราะตอนนี้เรามีเราเองก็มีปัญหาในเรื่องนี้อยู่นะครับก็นัดหน้าเราต้องวางตัวผู้เล่นใหม่
เกมนี้มีการอัดฉีดไหมครับผม
อัดฉีดเหมือนเดิมครับโดยเฉพาะท่านมูฮัมหมัดนอมาทานะครับก็อัดฉีดเหมือนเดิมนะครับลูกละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับส่วนคนอื่นๆก็ปกติเหมือนเดิมครับ
ครับผมสุดท้ายนี้อยากให้ผู้จัดการทีมฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวยะลาหน่อยครับผม
ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือแฟนบอลนะครับแฟนคลับแล้วก็กองเชียร์นะครับโดยเฉพาะสัปดาห์หน้านะครับมาเชียร์กันเยอะๆนะครับสัปดาห์หน้าเราเจอเกมหนักนะครับสตูลเนื่องจากว่าเป็นเต็งหนึ่งเราเจอเกมหนักมากนะครับเราเองก็ต้องปรับทีมปรับแผนใหม่นะครับก็เตรียมพร้อมไว้คราวหน้าครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ